แล่ปลาทูน่ายักษ์นะคะ ที่ร้าน daiso sushi ค่ะ
でもそんなんじゃダメ、もうそんなんじゃほら、心は進化するよ、もっともっと。
คือปลาทูน่าแล่สดๆ เดี๋ยวมาชิมกัน นี่นะคะ วันนี้นะคะ เราก็มาดูการแล่ปลาทูน่ายักษ์นะคะ ซึ่งปลาตัวเนี้ยเขานำเข้ามาจากญี่ปุ่นเลยนะ แล้วก็ตัวใหญ่มากอะตัวเนี้ยคือหนักประมาณ 40-50 กิโลเลยอะเพิ่งบินมาถึงเลยนะคะ โอ้โหตื่นเต้นมาก เดี๋ยวเรามาลองชิมกัน แล้วก็ลองดูเนื้อกันนะว่าจะเป็นยังไงเนาะ
ปลาทูน่ายักษ์ตัวใหญ่มากนะคะ เทียบกับมือไหนดูมือเล็กไปเลยค่ะ โอ้โหนะคะ ขนาดแรงคุณเชฟนะคะ ผู้ชายเนาะช่วยกัน3คนนะคะ แต่ว่าปลาตัวใหญ่มากนะคะ ที่ร้าน daiso sushi นะคะ เขาก็มีการแล่ปลาทูน่าสดๆนะคะ ที่นำเข้าจากญี่ปุ่นเนาะ ถือเป็นแบบงานที่สุดยอดมากๆเลยค่ะ มาค่ะ มาดูการแล่ปลาทูน่าไปด้วยกัน หลังจากดูการแล่ปลาทั้งตัวแล้ว เราก็มาดูการแล่เนื้อปลานะคะ โอ้โห น่ากินมาก
ปลาสดกับปลาไม่สดมันมีความแตกต่างมันแบบสดๆแล้วเกิดความรู้สึกมันทานไปแล้วเหมือนละลายในปาก
อ๋อ อันนี้จะ feel นั้นเลยละลายใน
ใช่ เชฟบอกเลยว่า มีความชุ่มฉ่ำ
เชฟเติ้ล
เจริญพร
เจริญพร นี่นะคะก็คือปลาทูน่าแล่สดๆ เราจะมาชิมนะคะปลาทูน่าสดๆรสชาติยังไง
นี่ครับไอโอโทโร่ ครับใช่ครับ
ฉ่ำมาก ขึ้นจมูกด้วย มีความหวานหวานค่ะ อร่อย อันนี้ส่วนโอโทโร่นะคะ จะมีไขมันนิดนึงเป็นส่วนล่างของท้องนะ จะนุ่มๆนะแต่ว่าจะมีความกรุบๆของไขมันนิดนึง จะมากินกันนะคะ มันนิ่มแล้วก็แบบหวานๆที่ daiso sushi เขาเสิร์ฟปลาที่มานำเข้าจากญี่ปุ่นจริงๆนะ
ญี่ปุ่นมาอีกแล้วนะครับผม
เป็นร้านเดียวในเชียงใหม่เลยที่เห็นว่านำเข้าปลาทูน่ามาจากญี่ปุ่นอ่ะ แบบ
พุ่งตรงว่าไม่ไหวแล้ว
ฉ่ำมาก เสิร์ฟในราคาบุฟเฟ่ต์อ่ะแต่เป็นแบบพรีเมียมอ่ะมากินดีกว่าเนาะ
ที่เชียงใหม่มันมีที่แรก ใช่ครับที่แรกที่เอามาโชว์แบบนี้
ปลานี้มายังไงเล่าให้ฟังหน่อย
ปลานี้เกิดจากทะเลของญี่ปุ่นเขาตกปลาเสร็จปุ๊บเราเอามาประมูลประมูลเสร็จปุ๊บเราประมูลชนะแล้วก็ส่งตรงมาจากญี่ปุ่นแล้วเอามาที่นี่เลย
ประมูลชนะด้วย
ใช่ครับ
ค่ะตอนนี้ก็แล่จบไปแล้ว2ตัวนะมีตัวละประมาณ 40-50 กิโล